ไปพี่น้องวันนี้สิพาไปเบิ่งป่ากล้วย มื้อนี้มาทำความสะอาดป่ากล้วย อ้อยกระปุกแล้วแล้ว ได้ทั้งหมดสี่สิบ สี่สิบห้าหลุม มาเสียวแปดร้อยหลุม นี่นี่อ้อย อ่า เอาเบิ่งเบิ่งทางนี้ นี่ อ้อยปลูก มืออื่นจังสิครบเดือนเด้อพี่น้อง มือวันที่เก้าจังค่อยสิครบเดือนเบิ่งดูหน้าตา สดใสงดงามหลาย ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ แปดร้อยหลุม แปดร้อยหลุมก็คือหนึ่งไร่ หนึ่งไร่นี่ ระยะการปลูก ความที่ห่างกะสองคูณสองเมตร มันก็จะได้แปดร้อยหลุม ถ้าเม็ดคูณเม็ดนี่มันจะได้หนึ่งพันหกร้อยหลุม บ่เอาบ่เอาหลายเอาจัก เอาจักแปดร้อยหลุมก่อน นี่ปลาปลากล้วยมาทำความสะอาดว่านนี่ อ่ามื้อนี้ก็สิมาต่อ อ่า ไปไปต่อพี่น้อง ตั้งเป้าไว้ก็คือสิขาย สิคั้นน้ำขาย ผู้ใดอยาก หากินเด้อ ได้กินแท้แน่นอนพี่น้องเพราะว่าเบื้องต้นกล้วยแล้วเบื้องต้นอ้อยแล้ว งามอยู่ มีอันนี้มาปลูกเมื่อวานนี่ ปลูกเมื่อวานนี่พี่น้อง ดูนี่ ฝนตกเหาะ เบิ่ง <laughs> นี่ เว้ยบางบาง บางหลุมเห็นแต่เห็นแต่ทอนมันทอนอ้อย โอ้ยเสียหายหมดเลย เห็น เห็นแต่ทอนอ้อยโผล่อยู่นี่ บางอันก็ลิบมับ โอ้ย เอาว่าเป็นอย่างเฮ็ดไหม ซ่อมแซมไหมก็ได้ อันนี้ต้นบะโกโก้เด้อพี่น้องเด้อ บะโกโก้กำลังจ่อดอกแต่ว่าบ่เอาปีนี้มันหน่อยอยู่ บำรุงให้มันงามกว่านี้กัน ต้นเบิ่งเนื้อที่สองไร่ บะโกโก้สองร้อยต้นกล้วยก็สองร้อยต้นพี่น้อง มองใดมันบ่เกิดก็เสียอ้อยนำมาสามมัน สวยงามตามท้องเรื่องทางนี้ก็มันมัน มันน้ำหยด ทางนี้ก็เป็นสวนน้ำ อีกบ่โดนเด้อเขาสิเปิดสวนน้ำนี่ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาปลูกดอกทานตะวัน แต่ว่าท่านเฮ็ดแปลงไว้อยู่ เดี๋ยวเฮ็ดแปลงก่อนมื้อรุ่นสิมาปลูกมื้อนี้มาเอามาทำความสะอาดป่า กล้วยกัน พี่น้อง เอาส่ำนี้กันเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ด ทำความสะอาดก่อน